สวัสดีครับนักลงทุนครับ พบกับผมนะครับชัยยศ จิวังกูลนะครับผม ก็ขอเริ่มในส่วนของภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ายังปรับตัวขึ้นมานะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็เนื่องจากในเรื่องของการคาดหวังนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกปลดล็อกนะครับมาตรการล็อกดาวน์นะครับของทาง ทางหน่วยงานรัฐบาลนะครับหลังจากที่ตัวเลข ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับในในของของไทยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ครับของทางสหรัฐนะครับที่อนุมัติเข้ามาช่วยเหลือในส่วนของธุรกิจขนาดเล็กนะครับตลอดจนถึง โรงพยาบาลนะครับยอดเงินถือว่าเยอะนะครับ สี่จุดแปด แสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้ดัชนีหุ้นไทยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้นะครับ เรามองว่าภาวะตลาดเนี่ยมีหลายปัจจัยที่จะต้องติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการครม.นะครับพิจารณาในส่วนของการ ปลด ผ่อนปลนนะครับในส่วนของมาตรการล็อกดาวน์นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับหรือในวันอังคารนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ งบการเงินนะครับหลังจากที่ประกาศงบในส่วนของกลุ่มแบงก์ไปแล้วนะครับก็ถึงในคิวในส่วนของตัว Real Sector นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปูนใหญ่นะครับหรือว่าตัวปตท.สผ.นะครับซึ่งเราคาดว่างบเนี่ยน่าจะ drop ลงทั้ง คิว วัน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ ประจำเดือนนะครับเดือนเมษายนนะครับที่ทาง แบงก์ชาติจะประกาศออกมานะครับเราก็มองว่าน่าจะชะลอตัวเช่นกันนะครับส่วนการประชุมเฟดนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าเรามาเรามองว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับ มันมีปัจจัยที่ บวกทั้งลบคละเคล้ากันนะครับเพราะนั้นเรามองว่าเซ็ตเนี่ยน่าจะแกว่งตัวนะครับอยู่ในกรอบที่ประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ นะครับถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับช่วงนี้ก็แนะนำเป็นละสองการ selective นะครับก็ เป็นกลุ่มที่เรามองว่างบการเงินเนี่ยน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัว ซี พี เอฟ นะครับอันนี้ทางกรุงศรีนะครับมองกำไรงบ คิว หนึ่ง นะครับที่กำลังจะประกาศนะครับในช่วงกลางๆเดือนหน้านะครับมองไว้ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับเติบโตขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ คิว on คิว นะครับอันนี้มาจากในส่วนของตัวราคาหมูราคาไก่นะครับที่ยังทรงตัวในระดับสูงนะครับก็ช่วยทำให้ตัว margin ของทางด้าน ซี พี เอฟ เนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับในส่วนของตัวราคาวัตถุดิบนะครับอาหารเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับเหมือนเช่นข้าวโพดนะครับกากถั่วเหลืองพวกนี้ยังทรงตัวอยู่ในระดับต่ำนะครับเพราะนั้นก็เรามองว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ ผลประกอบการงบ คิว หนึ่ง เนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ราคาพื้นฐานนะครับเราให้ไว้ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับบาท นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว บี ซี พี จี นะครับ อันนี้ก็มองงบ คิว หนึ่ง นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ เติบโตขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เช่นกันนะครับ จากในส่วนของโรงไฟฟ้าใต้พิภพนะครับ ที่อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ พลังงานลมนะครับ ที่ทางด้านฟิลิปปินส์นะครับ ที่ ซี โอ ดี ที่กำลังการผลิตเนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ ตาม season ตาม season ของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของ valuation เนี่ยของตัว บี ซี พี จี เนี่ยถือว่ายังไม่แพงนะครับ เพราะว่าเทรดอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด เท่านะครับ ก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับ แล้วก็ dividend yield เนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี growth story นะครับ ในส่วนของพวก ซี โอ ดี เข้ามานะครับจนจอดจนถึงช่วงปลายปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีโครงการใหญ่นะครับ พลังงานน้ำในลาวนะครับ ตัวโครงการสวรรค์นะครับ กำลังการผลิต สองร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์นะครับ ในช่วง สาม ปีข้างหน้านะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวที่มี story ค่อนข้างดีนะครับ ในช่วง ระยะถัดไปนะครับ อันนี้เราก็แนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ นะครับ โอเค สัปดาห์นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ